เมื่อวานนี้ในทางการเมืองนักข่าวถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลฮะในฐานะรองนายกและอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุข เมื่อวานนี้นักข่าวถามว่ามันจะเป็นปัญหาทางการเมืองหรือเปล่าระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ค่ะ
คุณอนุทินว่ายังไงฮะเรื่องนี้
ปัญหา เรา ผมว่าถ้าเป็นปัญหาก็ต้องดูว่าเป็นปัญหาของ พี่น้องประชาชนหรือเปล่า ปัญหาพรรคมันเรื่องเล็ก ปัญหาพี่น้องประชาชนเรื่องใหญ่ นะเราก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์นะครับแล้วก็ คุณค่าที่พี่น้องประชาชนจะได้
มีการกาง
ต้องไปถามท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วผมมาอยู่มหาดไทยแล้วนะ
นี่มท.1ฮะก็พยายามที่จะบอกว่าเนี่ยปัญหาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่กระทบกับชาวบ้านหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
ถ้ากระทบคือปัญหาของประชาชนอย่าไปมองเรื่องการเมือง
ค่ะ
แล้วนักข่าวยังถามด้วยว่าเอ๊ะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยเป็นแนวคิดของนายกนะเนี่ยคือพยายามจะยุให้ทะเลาะกับนายก
ค่ะ
คุณอนุทินตอบตอนท้ายเลยฮะตอบว่ายังไงเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขถามว่าเมื่อผมไม่รู้แนวคิดของใครไงตอนนี้มันเลยจุดนั้นไปแล้วเราไม่ต้องไปพูดตรงนั้น อย่าเอากัญชาเป็นการเมืองแค่นั้น นะครับแล้วก็มีร่างพระราชบัญญัติจะเอาร่างที่พรรคภูมิใจไทยเคยร่างไว้ซึ่งผ่านวาระแรกรับหลักการไปแล้วก็ได้หรือในปัจจุบันนี้จะเอาร่างของ กระทรวงสาธารณสุข นะครับที่ ท่าน อดีตรัฐมนตรีชลน่านได้ร่างเอาไว้ ก็ได้หมดแหละนะครับจะควบคุมอะไรยังไงก็ ใช้ ข้อมูลทางวิชาการมาว่ากันแค่นั้นเอง
กฎหมายจะเป็นทางออกของปัญหายาเสพติด
กฎหมายเป็นทางออกของทุกอย่าง ที่มันวุ่นอยู่ทุกวันนี้เพราะ ไม่ออกกฎหมายไง ทำไมถึงไม่ออกกฎหมายล่ะใช่ไหมทำไมที บุหรี่ไฟฟ้าจะมาเร่งให้ออกกฎหมายกันอันนั้นอันตรายกว่าตั้งเยอะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
นี่อันนี้คือท่าทีของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องดูที่ประโยชน์ของประชาชน
ค่ะ